สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่องเข้าครัวกับอาร์ตนะครับวันนี้อาร์ตพาทุกคน มาเช่นเคยนะครับกินตะคอกันนะครับทุกคน ถ้าภาษาอีสานเขาก็จะเรียกบักคอนะครับทุกคนก่อนอื่นอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะครับ นี่ครับทุกคน อืม อืม เนื้อมันไม่ค่อยร่อนเลยนะครับทุกคน เปรี้ยว อืมดูสีสัน เนื้อขยับ อืม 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 ไม่ไหวแล้วนะครับทุกคน ไม่หมด ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าในวันนี้ต้องไปแล้วครับ บ๊ายบาย